ค่ะมาลองทำ กาบสวยดอกแบบปากนกกระเวกนะคะวันนี้ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมานะคะกะเอานะคะ ก็กว้างประมาณนี้ค่ะเอาเอานิ้วมือกะเอานะประมาณอยู่ใน ช่วงสามนิ้วมือคนนะคะแล้วก็ ทางก็ตามยาวของเขานะคะ นะคะมาเริ่มลองพับกันนะคะ อันแรกต้องพับด้านนี้มาก่อนค่ะหนึ่ง สอง สามให้มันเป็นเส้นตรงแบบนี้มาก่อนนะคะ อ่าต่อไปด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม สามเหมือนกันแต่ว่ามันจะ ไม่ไม่ชิดกันมาด้านในนะมันจะเป็นทรงแบบนี้พับเข้าหากันค่ะครึ่งหนึ่ง มาพับตรงปลายด้านนี้นะคะ พับลง พับขึ้นนะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยม นะพับตรงนี้ ให้มันเป็นแบบนี้นะพับเข้า จากนั้นก็หมุน ได้แล้วนะคะหนึ่งกีบ นี่ค่ะนี่เป็นกาบสวยดอกแบบปากนกกระเวก ก็ ถ้าจะทำติดสวยดอกก็ทำแบบนี้นะคะห้าชิ้นแล้วก็ไปติดกับ ตัวกลวยที่เราทำไว้นะ กลับไปอ่านี่ค่ะ มีเรียกหลายชื่อนะคะแต่ที่เขาชอบเรียกกันก็คือแบบปากนกกระเวก ค่ะ